อาแฮม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะมีผมจีแคร์ครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกม Sword Art Online Heavenly Defense ครับ วันนี้จะมาเปิดกาชาฟรีกันนะ ซึ่ง ดูสิภาครับ คีโตะครับ คีโตะลอยเต็มที่ครับ สุดยอดเลยครับ แต่ส่วนมากคือจะเป็นพวกไอดีใหม่หรือไม่ก็ไอดีแบบ สร้างใหม่เพื่อต้องการคิริโตะนะ ก็โอเค ก็เราจะมาดูว่า โอ้โหนี่ก็มาว่ะ ภารกิจในวันนี้คือเราอยากได้ตัวละคร คิโตะให้ได้ครับ ซึ่งแม่งโชคดีนะ ถ้าไม่มีตู้ฟรีนะตอนนี้ผมอาจจะแบบเศร้าใจก็ได้นะทุกคน แต่พอผมเปิดปุ๊บมันจะมีคำว่า3ครั้ง ผมก็งงสงสัยมันคือยังไงหรือมันเปิดแค่ ทีละวันหรือทีละตู้ยังงงเหมือนเดิมเช่นเคยนะ ก็ถามว่าตู้ยังเปิดไหมตู้250เพราะว่าเก็บไม่ทันอะง่ายๆคืออยากเปิดแต่เกิด <laughs> แต่เพชรไม่พอแน่ๆ ก็ตอนนี้ผมจะมาเปิดอาวุธก่อนละกัน เพราะว่าไม่รู้จะได้ซ้ำหรือเปล่าเพื่อความชัวร์ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร โหย บัตรจับ ต่อไปจะเป็น ตู้ตัวละคร ผมรู้สึกว่าเกมนี้ก็ค้างหน่อยนะรู้สึกว่าเกมนี้ค้างๆนะ มันค้างๆก็คือตอนที่ผมเล่นอีเวนต์แล้วก็ ค้างแบบหน้าด้านๆตอนที่ผมใช้ skill ใหม่นะ ต้อง Starburst Stream ครับ Starburst Stream เข้าไปครับ เพื่อความเร็วครับ เร็วกว่านี้ครับ เพราะส่วนนี้เคยเป็นตำนานที่ผมเคยใช้อยู่ แล้วมันก็ค่อนข้างจะดีนิดหนึ่ง ผมว่า อ่ะในตอนที่เราใช้ Starburst Galaxy นะ คือคิริโตะรู้สึกว่าคิริโตะมันแบบ มันแค่ มันตัวแข็งก็เดิมอ่ะ มันไม่ค่อยดีอ่ะ ถ้าผมว่านะ ถ้าคิริโตะมันดึงดาบออกมาแล้วแบบอย่างเทอันนี้มันลอย <laughs> ลอยแล้วมันตัวแข็ง มันจะแข็งไปไหนนะ โอเค ก็ เราต้องได้คิริโตะครับ คิริโตะอยู่ไหน คิริโตะอยู่ โอ้ยเนี่ยมันแหลกมันแหลกอะทุกคน คิริโตะอยู่ไหน ตอนนี้คือ5 ทุ่มนะฮะ ตอน <laughs> คือยังไม่นอนครับ <laughs> เดี๋ยวจะนอนเนี่ยแหละครับ โอเค ไป โอ้5 ดาว โถ5 ดาว เฮ้ย5 ดาว5 ดาวตัวนี้น่าจะแบบตัวแรงๆ ไม่แลแล้ว ไม่แลเลยกู โอ้ย ปัตโต้ได้ <laughs> เกลือพึ่งลด โอ้โห เกลือไม่เพิ่มอีกแล้วอะ ใหม่ก็ โอเค เกลือครับ วันแรกก็เกลือเราต้องไปดูวันที่2แล้วกันนะ โอเค ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะการสุ่มกาชาแบบวันวันเว้นวันนะ โอเค ก็ see you again ในขาม goodbye เจอกันชาติหน้านะจ๊ะ ไม่ตัดต่อขี้เกียจ